ที่นี่เป็นโบสถ์ ในแถว ที่ผมอยู่นะฮะในโซน2ของลอนดอนนะ สุสานหรือโบสถ์ตรงนี้ของ พื้นที่นี้ฮะเหมือนวัดบ้านเรานะฮะ อายุน่าจะประมาณเกือบ300 ปีในคริสตศตวรรษที่ 17-18 นะที่สร้างขึ้น ตอนนี้ก็ปี 2020 21 แล้วนะฮะ วันนี้เป็นวันที่ ไม่มีอะไรทำหลังจากนอนอยู่บ้านโควิดล็อกดาวน์ในลอนดอน ก็เลย มีโอกาสได้เดินเข้ามาในโบสถ์ สัจธรรมของมนุษย์ฮะเกิดแก่เจ็บตายนะฮะ เพราะงั้นการละสังขารแล้วก็ คนเราก็จะอยู่ ในส่วนที่ เขาเรียกว่าเป็นสุสานนะฮะบ้านเราก็เผา ที่นี่เขาฝังเนาะในยุค 300-400 ปีที่แล้ว ทุกวันนี้ก็มีการเผาเหมือนกัน คือพื้นที่ในการที่จะฝังมันน้อยลง สัจธรรมของมนุษย์นะครับ เกิดแก่เจ็บตายฮะ ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่มีอะไรก็รีบทำความดีไว้บ้างครับ ลูกหลานเขาจะได้สรรเสริญเยินยอฮะ ก็ฝากฮะท่านที่ร่ำรวยโกยเงินโกยทองกินบ้านกินเมือง พวกข้าราชการ พวกที่ปฏิวัติ อย่าบ้าแก่อำนาจฮะ ต่อให้ตายไปเขาก็จะสาปแช่งฮะไม่มีใคร สรรเสริญเยินยอทำความดีไว้เถอะครับรณรงค์ฮะ พอได้เห็นสิ่งที่เขาเรียกว่าสัจธรรม นะฮะแบบนี้ หนีไม่พ้นครับเกิดแก่เจ็บตาย ขอให้มีความสุขครับ